CYB Podcast ควบคุมสมอง ควบคุมความสำเร็จ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่จะมาแนะนำเทคนิค แนะนำเคล็ดลับดีๆ ในเรื่องของการนอน ทุกคนน่าจะเคยเจอปัญหาที่ว่าพอถึงเวลานอนแล้วนอนไม่หลับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่อยากเจอ เพราะว่ามันจะไปกระทบกับตอนเช้าที่เรานอนไม่พอทำให้เรานอนไม่พอทำให้เรางัวเงียทำให้เราไม่อยากตื่น สาเหตุของการนอนไม่หลับเนี่ยมันมีหลายสาเหตุมาก หลักๆเลยที่ทำให้เรานอนไม่หลับก็เพราะว่าบรรยากาศการนอนมันไม่เอื้ออำนวยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าวิธีแก้มีอะไรบ้าง ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวฟังแค่แป๊บเดียว คุณก็จะได้รับเทคนิคดีๆสำหรับการนอนไปนะครับผม ก็ วิธีแก้ก็คือ ผมจะเรียงเป็นลำดับขั้นตอนนะครับ เพื่อให้จดจำง่ายแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้จริง อันดับแรกคุณต้องทำการสร้างบรรยากาศการนอนที่ดีก่อน บรรยากาศการนอนที่ดีคืออะไร ห้องต้องมืดสนิท ห้ามมีแสงสว่าง ถ้าเปิดไฟไว้ก็ให้ปิดไฟนะครับ ถ้าเปิดหน้าต่างไว้แล้วมีแสงเล็ดลอดเข้ามา ก็ให้ปิดหน้าต่างก่อน อันดับแรกเลยสำคัญมาก คุณต้องทำห้องให้มืดที่สุด ถ้าคุณอยู่ในห้องที่มีแสงไฟแล้วมีคนอื่นทำงานอยู่ คุณก็หาซื้อผ้าปิดตา มาใส่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปเรื่องของเสียง เรื่องของเสียงสำคัญมาก ถ้าห้องมืดมืดสนิทละ แต่ถ้ามีเสียงรบกวน มันก็จะทำให้เราไม่สามารถนอนหลับได้สนิทนะครับ คุณก็จะหลับๆตื่นๆหรือไม่ก็นอนไม่หลับเลย แต่สำหรับบางคนก็อาจจะชอบห้องนอนที่มีเสียงรบกวน มีเสียงจิ้งหรีด มีเสียงฝนอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยู่ที่คน ถ้าเสียงมันช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้น คุณก็แค่ทำให้ห้องให้มืดก็พอแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเทคนิคที่ผมใช้ นั่นคือการผ่อนคลายใบหน้า ผ่อนคลายยังไง ในเวลาที่คุณตื่นอยู่ ในเวลาที่คุณใช้ชีวิตอยู่ในประจำวันเนี่ย คุณมักจะทำการเกร็งหน้าตัวเอง แบบดึงหน้า ดึงหน้า <laughs> ดึงหน้า ซึ่ง เราไม่ควร เกร็งหน้าเวลาที่เรานอน ปัญหาหลักๆของคนที่นอนไม่หลับมาจากการ เกร็งเกินไป ไม่ใช่แค่เกร็งหน้านะ ทั้งส่วนของร่างกาย คุณต้องผ่อนคลายร่างกาย อย่าให้ร่างกายเกร็ง ทำให้ร่างกายอยู่ในท่าที่สบายที่สุด นอนในท่าที่สบายที่สุด บางคนอาจจะถนัดท่านอนตะแคง บางคนอาจจะถนัดท่านอนหงาย บางคนอาจจะถนัดท่านอนคว่ำ อันนี้ก็แล้วแต่เลย ถ้านอนท่าที่คุณสบายที่สุด โอเคไหม จากนั้นก็ให้คุณผ่อนคลายโดยปล่อยให้ร่างกายไหลไปตามที่สรีระของที่นอน อย่าเกร็งอย่าเกร็งปล่อยไปปล่อยให้มันเป็นไปปล่อยมือปล่อยอะไรให้มันอยู่นิ่งที่สุด อีกอย่างหนึ่งผมแนะนำคุณต้องนอนในท่าที่มันถ้าสมมุติคุณผลอยหลับไปอ่ะแล้วร่างกายคุณจะไม่ขยับเขยื้อนได้อย่าให้ร่างกายคุณขยับเขยื้อนได้ถ้าสมมุติคุณนอนแบบขอบเตียงเนี้ยคุณสามารถตกได้เลยนะครับซึ่งอันตรายมากทีนี้มาสู่เคล็ดลับสุดยอดนี่เคล็ดลับสุดยอดนี่คือให้คุณทำสมองให้โล่ง มันสุดยอดยังไง มันไม่ใช่แค่ทำสมองให้โล่งนะสิครับมันคือการ นับเลข1ถึง100นับยังไงมันไม่ใช่การนับออกปากนะไม่ใช่นับ1 2 3ไม่ใช่อย่างนี้ให้คุณจินตนาการว่าคุณกำลังนับเลขอยู่ จินตนาการว่าคุณกำลังนับเลข1ถึง100แล้วใช้การหายใจมาร่วมกับการนับนั้นด้วย ยกตัวอย่างสมมุติว่าคุณนับ1คุณหายใจเข้า หายใจออกนับ1ตอนที่นับ1ให้คุณจินตนาการเลขขึ้นมาด้วย เลข1นั่นแหละ จินตนาการเลข1ขึ้นมาให้เห็นเป็นเลข1นะไม่ใช่แค่นับอย่างเดียวหายใจเข้าหายใจออก นับ1แล้วก็จินตนาการถึงเลข1ตอนที่นับด้วยหายใจเข้าหายใจออกนับ2ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วจังหวะลมหายใจต้องช้าแล้วก็ ยาวจำไว้ลมหายใจต้องช้าและยาวห้ามนับเร็วเพราะร่างกายจะผ่อนคลายก็ต่อเมื่อคุณหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวนะครับซึ่งเป็นหลักการเดียวกันกับพุทโธพุทโธนะครับผม หายใจเข้าหายใจออกทำไปเรื่อยๆนับไปเรื่อยๆนับแล้วจินตนาการเลขขึ้นมาห้ามหลุดนะพยายามจินตนาการเลขขึ้นมาให้ได้ผมร้อยทั้งร้อยนะครับนับไม่ถึงร้อยหรอกหลับจริงๆผมทำการทดลองกับเพื่อนนะครับทำการทดลองกับหลายคนเลย ให้ใช้วิธีการนี้ผลที่ได้ก็คือไม่เคยมีใครนับถึงร้อยสักทีส่วนมากจะหลับก็ตั้งแต่ผ่อนคลายร่างกายแล้วแต่ว่าสำหรับคนที่นอนไม่หลับจริงๆผมแนะนำให้ใช้หลักการนับเลขคุณจะงงมากว่าหลับไปตอนไหนวะเนี่ยนับถึงไหนแล้ววะเนี่ยคุณจะงงมากนั่นแหละคือคุณหลับแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่เอามาฝากนะครับเนื่องจาก การนอนนี้สำคัญมากนะผมให้ความสำคัญกับการนอนมากเพราะผมคนตื่นเช้าถ้าผมนอนไม่หลับเนี่ยมันจะส่งผลอย่างมากต่อเช้าวันใหม่ของผมนะครับ ซึ่งผมมองว่ามีประโยชน์มากที่เอาเทคนิคนี้มาแนะนำทุกคนนะครับนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะที่เอามาฝากกัน หวังว่ามันจะช่วยให้ทุกคนนอนหลับลดอาการนอนไม่หลับของคุณได้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย